สวัสดีค่ะ มาทำอาหารกับครัวสร้างอาชีพ by ชมดาวค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูไก่ผัดเปรี้ยวหวานค่ะ เรามาดูเครื่องปรุงค่ะ มีอะไรบ้าง อกไก่หั่นแล้วประมาณ 2 ขีดค่ะ พริกหวานค่ะ 2 สี อย่างละครึ่งลูกนะคะ แครอทค่ะประมาณครึ่งหัว หอมใหญ่ค่ะ 1 หัวเล็กนะคะ สับปะรดค่ะ ประมาณเท่าๆกันเนี่ยค่ะ ผักเท่าๆกันเลยค่ะ แต่ละอย่าง สับปะรดประมาณ 2 ชิ้นค่ะ สับปะรดประมาณ 2 ชิ้น มะเขือเทศใหญ่ค่ะ 1 ลูก มีกระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสมะเขือเทศ 3 ช้อนโต๊ะ รสดีรสหมูค่ะ 1 ช้อนชา น้ำตาล 1 ช้อนชาค่ะ ก่อนเราจะผัดเรามาหมักไก่กันก่อนค่ะ ไก่เราจะได้มีรสชาตินะคะ เพราะว่าอกไก่เนี่ยจะทำให้อร่อยนี่ยากนะคะ อกไก่เนี่ย เราจะมาหมักอกไก่ให้มีรสชาติก่อนค่ะ ก่อนเราจะไปผักนะคะ เราจะใส่ไม่ให้เค็มนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงเราเยอะแล้ว เราใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ แล้วเราจะใส่น้ำมันหอยเพิ่มเข้าไปค่ะ น้ำมันหอยเรานี่แหละค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ เราจะแบ่งมาใส่นิดหน่อยนะคะ ตอนที่เราเตรียมกระทะตั้งน้ำมันนะคะ เราก็หมักอันนี้ไว้ก่อน พอเข้ากันดีแล้วเราวางทิ้งไว้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ประมาณ 5 นาที เราไปเตรียมกระทะผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ พอกระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันเข้าไปค่ะ น้ำมันสำหรับผัด โอเคค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมค่ะ ใส่ไก่ที่เราหมักลงไปเลย ผัดไก่ให้สุกประมาณ ผัดไก่ให้เกือบสุกก่อนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ไก่เกือบจะสุกดีแล้ว แล้วค่อยปรุงรสค่ะ ใส่ซีอิ๊วค่ะ ใส่รสดีรสหมูค่ะ น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยที่เหลือค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย โอ้ย ผัดให้ไก่เรามีรสชาติก่อนนะคะ ให้เข้ากับเนื้อดีก่อน แล้วค่อยใส่ผักค่ะ ปรุงไก่ประมาณนี้ค่ะ ไก่เราก็มีรสชาติที่อร่อยแล้วค่ะ ทีนี้เราเติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ คราวนี้เราจะใส่ผักแล้วเราเร่งไฟขึ้นเลยค่ะ ไฟแรงเลยค่ะช่วงนี้ เราจะใส่ผัก4อย่างนี้เข้าไปก่อนค่ะ ไก่เราสุกแล้วนะคะ ตอนนี้ ผักเราจะผัดแค่แป๊บเดียวค่ะ ให้กรอบทุกอย่างเลยค่ะ ใส่ผักลงไป ใส่ซอสมะเขือเทศเลยค่ะ เราจะผัดเร็วๆนะคะ ตอนนี้ผักเราจะกรอบทุกอย่างกรอบนะคะ น้ำแห้งไปแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ความกรอบผักของเราประมาณนี้ เราจะใส่อันนี้ที่เหลือลงไปเลยค่ะ เราจะไม่ให้มะเขือเทศกับสับปะรดเละเกินไปนะคะ เราจะใส่สุดท้ายเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผักเราก็ยังกรอบ เพราะว่าเราไม่ต้องการความเปรี้ยวของสับปะรดเกินไป เราจะ ใส่สุดท้ายประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ น้ำซอส ประมาณนี้พอดีค่ะ รสชาติพอดีเป๊ะเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องเติมอะไรอีกเลย ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยมาจัดจานกันเลยค่ะ เมื่อกี้เราผัดไปไม่ถึง5นาทีนะคะเพื่อนๆเร็วมากเลย จัดจานกันเลยค่ะ ได้2จานนะคะ เอาชิ้นไก่ มานิดนึง ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ หน้าตาดูดีรสชาติอร่อยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ